คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ความคิดของเราบางทีก็เป็นทั้งเครื่องมือเปิดใจ และกำแพงกั้นระหว่างกัน ถ้าคุณมี Nodes อยู่ในแกนราศีเมถุนธนู ชีวิตคุณมีบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการรับรู้โลก และการสื่อสารกับผู้อื่น ถ้า South Node อยู่ในธนู แสดงว่าคุณเกิดมาพร้อมกับความมั่นใจในอุดมการณ์หรือความจริงแบบใดแบบหนึ่ง มีแนวโน้มที่จะสอนหรือโน้มน้าวคนอื่น แต่ภารกิจในชาตินี้คือการฟังให้มากขึ้น เปิดใจรับความหลากหลาย และไม่รีบด่วนสรุป เพราะ North Node ในเมถุนต้องการให้คุณเป็นนักเรียนของโลก ไม่ใช่แค่ผู้บอกความจริงเพียงด้านเดียว ในทางกลับกัน ถ้า South Node อยู่ในเมถุน คุณมีความสามารถในการเก็บข้อมูลหลากหลาย มีความอยากรู้อยากเห็น แต่บางครั้งอาจลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ ภารกิจชีวิตคือการรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นให้กลายเป็นวิสัยทัศน์ที่มั่นคง และกล้าแบ่งปันออกไปอย่างชัดเจนแบบ North Node ในธนู บทเรียนของแกนนี้คือการ balance ระหว่างข้อเท็จจริงเล็กๆ กับภาพรวมใหญ่ รวมถึงการฟังและการพูด การตั้งคำถาม และการแสดงจุดยืน แล้วคุณล่ะครับ เวลาฟังใครพูด คุณชอบเชื่อไว้ก่อน หรือถามเพิ่มก่อนเชื่อ คำตอบนั้นอาจสะท้อนเส้นทางเติบโตของจิตวิญญาณคุณในชาตินี้ ชอบเรื่องดวงกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ